สวัสดีครับ ผมนายแพทย์เชษฐพงษ์สัจจาผลจากศูนย์แพทย์ชุมชนโรงพยาบาลควนขนุนจังหวัดพัทลุง
ดิฉันนางสาวเบญจวรรณ ขำเกื้อ พยาบาลวิชาชีพค่ะ
ดิฉันนางสาวเบญจมาศบุญเรืองขาว พยาบาลวิชาชีพค่ะ
วันนี้นะครับพวกเราจะมานำเสนอ อาร์ ทู อาร์ ในชื่อเรื่องการพัฒนารูปแบบการดูแลผู้ป่วยเบาหวานในชุมชนแนวใหม่โดยใช้ ซี เอ็ม ยู Model เดี๋ยวจะเป็นยังไงไปติดตามกันนะครับ สำหรับที่มาในการทำ อาร์ ทู อาร์ ชิ้นนี้นะครับ เนื่องจากศูนย์แพทย์ชุมชนโรงพยาบาลควนขนุน จังหวัดพัทลุง เป็นหน่วยบริการปฐมภูมินะครับ ที่มีผู้ป่วยเบาหวานเข้ามารับบริการในคลินิกจำนวน สามร้อยหกสิบห้า คนนะครับ โดยพบว่าในจำนวน สามร้อยหกสิบห้า คนมีผู้ป่วยที่ควบคุมระดับน้ำตาลได้ดีเพียงแค่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ
ค่ะ ก็จากการที่ทีมงานได้ร่วมกันวิเคราะห์สถานการณ์การควบคุมโรคเราก็พบว่ามี
อืม อืม
สาม ประเด็นหลักๆ ที่ส่งผลต่อการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดของผู้ป่วยก็ได้แก่ในเรื่องของปัจจัยด้านตัวผู้ป่วยเองที่เกี่ยวเนื่องกับวิถีชีวิต
อืมอืม อืม
ปัจจัยด้านการจัดระบบบริการสุขภาพ
อืม
และในส่วนของการมีส่วนร่วมของชุมชนนะคะ
อืม อืม จากสาเหตุปัญหาที่เราวิเคราะห์ได้นะครับ จึงเป็นที่มาของการทำ อาร์ ทู อาร์ ชิ้นนี้ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนารูปแบบการดูแลผู้ป่วยเบาหวานในชุมชนแนวใหม่ โดยใช้ ซี เอ็ม ยู Model ครับ สำหรับรูปแบบการศึกษานะครับ ใช้วิธีวิจัยเชิงปฏิบัติการนะครับ โดยเริ่มจากขั้นตอนการศึกษาวิเคราะห์สถานการณ์นะครับ ซึ่งจะพบว่ามีประเด็นสถานการณ์ที่เป็นปัญหา สาม ประเด็นดังที่กล่าวไปข้างต้นนะครับ นำไปสู่ขั้นตอนต่อมาก็คือขั้นตอนการพัฒนารูปแบบนะครับ ซึ่งเราได้พัฒนารูปแบบที่มีชื่อว่า ซี เอ็ม ยู Model ครับ
C Community Engagement ก็คือการส่งเสริมสนับสนุนให้ชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในการดูแลผู้ป่วยเบาหวาน
อืม
ไม่ว่าจะเป็นในระดับผู้ดูแล
อืม
ที่เป็นญาติผู้นำชุมชน หรือเครือข่ายอสม
อืม
เพื่อสามารถจัดการการดูแลผู้ป่วยเบาหวาน โดยมีชุมชนเป็นเจ้าภาพนะคะ
ค่ะ M ก็ make a decision เป็นการตั้งเป้าหมายร่วมกันระหว่างผู้รับบริการกับผู้ให้บริการค่ะ
อืม อืม
ซึ่งเป็นการสร้างข้อตกลงร่วมกันเป็นรายบุคคลค่ะ
และก็สุดท้ายนะครับ You understand the whole person เป็นการรู้จักผู้ป่วยแบบองค์รวมนะครับ ต้องเราต้องรู้จักระดับตัวผู้ป่วยเองนะครับ แล้วก็ครอบครัวที่ผู้ป่วยอาศัยอยู่ รวมไปถึงชุมชนที่ผู้ป่วยอยู่นะครับ หลังจากการนำ ซี เอ็ม ยู Model มาใช้นะครับ เกิดการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญดังนี้ครับ
ค่ะ ปรับระบบการนัดใหม่ค่ะ โดยใช้แนวคิดเครือญาติขับเคลื่อนงานเบาหวาน โดยเรานัดเป็นรายหมู่บ้านนะคะ ส่ง เอ่อ เกิดการพึ่งพาอาศัยกันและกัน
อืม
แล้วก็ส่งผลให้คนไข้เนี่ยมารับยาต่อเนื่อง แล้วก็อัตราการขาดนัดลดลงค่ะ
แล้วก็เกิดนวัตกรรมชิ้นหนึ่งนะครับ เรียกว่าวงกลมสามสี ซึ่งจะเป็นดังนี้นะครับ จะเป็นเครื่องมือเสริมพลังผู้ป่วยให้ผู้ป่วยทราบว่าตัวเองควบคุมระดับน้ำตาลได้ดีมากน้อยแค่ไหน โดยเราจะใช้สีเป็นสัญลักษณ์แทนการใช้ตัวเลขซึ่งทำแบบเดิมนะครับ โดยสีเขียวก็คือกลุ่มผู้ป่วยที่ควบคุมได้ดีจากระดับน้ำตาลในเลือดและก็ระดับน้ำตาลสะสมหรือฮีโมโกลบิน เอ วัน ซี นะครับ ส่วนสีเหลืองคือกลุ่มที่ควบคุมได้ปานกลางและสีแดงคือกลุ่มที่คุมได้ไม่ดีนะครับ ซึ่งแต่ละวิสิตที่ป่วยมาจะมีการใส่สีอยู่ในตารางนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยผู้ป่วยแต่ละคนจะเห็นระดับการเปลี่ยนแปลงของตัวเองนะครับ ในแต่ละวิสิตว่าการควบคุมน้ำตาลได้ดีมากน้อยแค่ไหน ทำให้ผู้ป่วยเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับ แทนที่จะใช้ตัวเลขสื่อสารแบบเดิมๆนะครับ เมื่อผู้ป่วยเข้าใจง่ายขึ้นเนี่ย มันก็จะเกิดการเสริมพลังให้แก่ผู้ป่วยนะครับ ว่า ถ้าผู้ป่วยคุมไม่ดีมีสีแดงเยอะแสดงว่าคุมไม่ได้ไม่ดีใช่ไหมครับ คราวนี้เนี่ยเขาก็จะมีการเสริมพลังแล้วก็เกิดความตระหนักขึ้นนะครับ แล้วก็การที่เราจะจัดกิจกรรมเสริมพลังให้คนกลุ่มนี้เนี่ยก็จะง่ายขึ้น เพราะว่าผู้ป่วยเข้าใจภาวะการควบคุมของตัวเองได้มากขึ้นกว่าใช้ตัวเลขแบบเดิมนะครับ
จากการใช้นวัตกรรมวงกลมสามสีนอกจากจะเกิดการตื่นตัวในตัวผู้รับบริการเองแล้วนะคะสำหรับตัวผู้ให้บริการเองก็จะเกิดการตื่นตัวแล้วก็ตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงระดับน้ำตาลของผู้ป่วยจากการใช้สีนะคะนำไปสู่การจัดการเช่นการส่งพบ case manager ในรายที่ควบคุมไม่ได้ค่ะสำหรับกิจกรรมในระดับชุมชนที่มีการตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงในการจัดการตรงนี้ก็คือชุมชนมีการตอบสนองในเรื่องของการมีกิจกรรมด้านการส่งเสริมสุขภาพไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมีตลาดนัดชุมชนตลาดทางเลือกเพื่อผู้ป่วยหรือไม่ก็เป็นกิจกรรมการรวมกลุ่มด้านการส่งเสริมสุขภาพนะคะซึ่งจะสังเกตเห็นได้ว่ามันมีการรวมกลุ่มกันมากขึ้น
สรุปผลการวิจัยนะครับ หลังจากพัฒนารูปแบบการดูแลผู้ป่วยเบาหวานในชุมชนแนวใหม่โดยใช้ ซี เอ็ม ยู Model นะครับ ซึ่งจะพบว่า ซี เอ็ม ยู Model เป็นรูปแบบที่ง่ายและก็นำไปใช้พัฒนาได้จริงนะครับ ซึ่งจะส่งผลให้ผู้ป่วยเกิดความตระหนักและเกิด Self Awareness ในการควบคุมระดับน้ำตาลได้มากขึ้น รวมไปถึงระดับชุมชนที่ชุมชนตื่นตัวในการสร้างสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อการควบคุมระดับน้ำตาลในผู้ป่วยเบาหวานได้มากขึ้นนะครับ และหลังจากการพัฒนาเนี่ยพบว่าผู้ป่วยควบคุมระดับน้ำตาลจากเดิมร้อยละ สามสิบห้า เป็นร้อยละ สี่สิบเอ็ด ซึ่งจะเห็นว่าในทางคลินิกการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยทำได้ดีมากขึ้นเช่นกันครับ
ก็จากการทำงานวิจัยชิ้นนี้นะคะเราก็พบว่าจากปัญหาหน้างานที่เราเจอกันอยู่แล้วนำมาศึกษาวิจัยโดยใช้วิจัยเชิงปฏิบัติการก็จะสามารถแก้ปัญหาหน้างานได้ดีเกิดความร่วมมือร่วมใจของเจ้าหน้าที่ในการช่วยกันแก้ไขปัญหาในครั้งนี้ให้ลุล่วงไปด้วยดีนะคะ
ค่ะ ในส่วนของชุมชนก็การมีส่วนร่วมของชุมชน ในการตอบสนองการดูแลสุขภาพโดยชุมชนเองค่ะ
สุดท้ายนี้นะครับก็ขอขอบคุณผู้ป่วยทุกท่านนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณภาคีเครือข่ายในชุมชนทุกคนนะครับ รวมถึงทีมฟาของโรงพยาบาลควนขนุนนะครับ ที่ช่วยสนับสนุนงานวิจัยชิ้นนี้ จนเกิดผลสำเร็จขึ้น และก็ขอขอบคุณทีม อาร์ ทู อาร์ ภาคใต้นะครับ ที่เป็นส่วนจุดประกายให้ ทีมศูนย์แพทย์ชุมชนโรงพยาบาลควนขนุน เกิดการทำ อาร์ ทู อาร์ ชิ้นนี้ขึ้นมาจนประสบความสำเร็จนะครับ วันนี้ขอจบการนำเสนอ อาร์ ทู อาร์ ในเรื่องของการพัฒนารูปแบบการดูแลผู้ป่วยเบาหวานในชุมชนแนวใหม่ โดยใช้ ซี เอ็ม ยู Model ของศูนย์แพทย์ชุมชนโรงพยาบาลควนขนุนจังหวัดพัทลุงเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ
สวัสดี